วันนี้จะพาไปดูการท่องเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องบอกว่าคึกคักมากค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกาะสมุย เกาะเต่าหรือว่าเกาะพะงันค่ะ ทางด้านของเขาว่าหลังจากที่คึกคักมาแล้วเนี่ยเรือโดยสารก็มียอดจองติดต่อกันเนี่ยหลายวันก็คือเต็มตลอดเลยค่ะ นั่นแปลว่านักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ทางด้านเดียวค่ะทางด้านของผู้ประกอบการนะคะเขาก็มีการขอในส่วนของธนาคารชะลอการเรียกเก็บเงินกู้หน่อยค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะตั้งตัวได้ หลังจากที่โควิดเนี่ยทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยซบเซาไปนะคะ
ค่ะ
ที่บริเวณท่าเทียบเรือบริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นท่าเรือค่ะที่ให้บริการเรือโดยสารจากเกาะสมุยไปยังเกาะพะงันและเกาะเต่า พบว่าวันนี้นะคะภายหลังจากที่นักท่องเที่ยวค่ะได้ร่วมฉลองปีใหม่ที่ผ่านมาบนเกาะสมุยแล้วนะคะ ก็ได้มีการเดินทางต่อไปท่องเที่ยวยังเกาะพะงันและเกาะเต่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปค่ะ โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น ลงเรือแล้วก็เดินทางไปยังเกาะเต่า ซึ่งเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวถึงร้อยละแปดสิบทีเดียวค่ะ ซึ่งผู้โดยสารทั้งหมดนะคะก็จะไปท่องเที่ยวกันหลังจากที่ เขาเรียกว่าท่องเที่ยวในเกาะสมุยแล้ว โดยในวันนี้นะคะนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังเกาะเต่ากว่า สองพัน คนอย่างที่บอกไป ก็จะทำให้ภาพรวมการท่องเที่ยวของเกาะเต่าค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งดำน้ำที่สวยที่สุดกลางทะเลอ่าวไทย กลับมาคึกคักอีกครั้งก็พบว่าเรือโดยสารถูกจองเต็มด้วยนะคะ เต็มแบบติดต่อกันหลายวันทีเดียวค่ะ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งเอเชียแล้วก็นักท่องเที่ยวจากยุโรปค่ะต่างเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่านะคะเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะส่งผลให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆกลับมามีรายได้มีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นแต่ปัญหาที่ตามมาของผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวก็คือธนาคารยังคงเรียกเก็บเงินกู้อย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้ค่ะอาจจะเป็นอุปสรรคในการพัฒนาเศรษฐกิจรวมไปถึงการพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวเนื่องจากผู้ประกอบการนั้นอยู่ในช่วงที่กลับมาฟื้นตัวทางธุรกิจค่ะ
ค่ะทางด้านของนายกรเพียรเกาะผู้ช่วยประธานบริษัทเร็วลมพระยาจำกัดนะคะ ก็บอกว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวค่ะ กลับมามีรายได้อีกครั้ง หลังจากที่ขาดทุนกว่า สาม ปี ซึ่งก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นธุรกิจ ถึงแม้จะมีรายได้เข้ามาแต่ผู้ประกอบการก็มีรายจ่ายด้วยเช่นกัน ธนาคารค่ะยังคงเรียกเก็บเงินกู้อย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวก็ต้องการที่จะให้ธนาคารค่ะผ่อนผันมาตรการเงินกู้ เนื่องจากเป็นช่วงที่ตั้งตัวอีกครั้ง หากมีการปรับลดดอกเบี้ยให้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าขณะนี้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวต่างต้องแบกรับกับภาระเงินต้น พร้อมกับดอกเบี้ยที่สูง จึงฝากรัฐบาลค่ะช่วยดูในเรื่องนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการมีกำลังใจในการทำธุรกิจหารายได้มาใช้หนี้ธนาคารต่อไปค่ะ